สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Phone Mela วันนี้เรามีมือถือในตำนานที่หลายคนคิดถึงอย่างมาก กับการกลับมาอีกครั้งของโนเกีย 1110 2026 โทรศัพท์ปุ่มกดระดับไอคอนที่ครั้งหนึ่งเคยครองใจผู้ใช้ทั่วโลก และในปี 2026 นี้โนเกียได้นำมันกลับมาในรูปแบบใหม่ ที่ผสมผสานดีไซน์คลาสสิกความอึดของแบตเตอรี่และเทคโนโลยีที่ทันสมัยจนน่าทึ่ง แค่เห็นตัวเครื่องครั้งแรกความรู้สึกคิดถึงก็กลับมาทันทีโนเกีย 1110 รุ่นใหม่นี้ยังคงรักษารูปลักษณ์ดั้งเดิมเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นทรงกระทัดรัดน้ำหนักเบาจับถนัดมือปุ่มกดขนาดใหญ่ที่กดง่ายและแม่นยำ เหมาะมากทั้งผู้สูงอายุผู้ใช้ทั่วไปหรือใครก็ตามที่ต้องการโทรศัพท์เครื่องที่ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนแต่สิ่งที่ทำให้รุ่นปี 2026 นี้พิเศษกว่าเดิมคือวัสดุที่ดูพรีเมียมขึ้น แข็งแรงขึ้นและทนทานกว่าเดิมอย่างชัดเจนสมกับชื่อเสียงของโนเกียที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด จุดเด่นที่สุดของโนเกีย 1110 ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือแบตเตอรี่ ที่เรียกได้ว่าอึดระดับตำนาน แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่ถูกปรับปรุงใหม่ สามารถใช้งานได้หลายวันต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง บางการใช้งานสามารถอยู่ได้นานเป็นสัปดาห์ เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่อยากชาร์จแบตบ่อยๆ นักเดินทางคนทำงานภาคสนาม หรือใช้เป็นเครื่องสำรองก็อุ่นใจสุดๆ นี่คือโทรศัพท์ที่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างวันเลย ในด้านการใช้งานโนเกีย 1110 2026 มาพร้อมระบบปฏิบัติการที่เรียบง่าย รวดเร็วเปิดเครื่องปุ๊บใช้งานได้ทันที ไม่มีแอปหนักๆ ไม่มีความยุ่งยากฟังก์ชันพื้นฐานครบถ้วนทั้งโทรออกรับสายส่ง SMS ไฟฉายวิทยุ FM และเสียงเรียกเข้าที่ดังชัดเหมาะสำหรับสภาพแวดล้อมที่ต้องการความชัดเจนในการสื่อสาร โดยเฉพาะในที่เสียงดัง สิ่งที่สร้างความฮือฮาให้กับการกลับมาครั้งนี้ คือกระแสข่าวเกี่ยวกับการรองรับเครือข่ายยุคใหม่ ซึ่งในบางตลาดโนเกีย 1110 รุ่นปี 2026 ได้รับการปรับให้รองรับการเชื่อมต่อที่เร็วขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบัน แม้จะยังคงเป็นโทรศัพท์ปุ่มกดแต่ก็สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายได้เสถียร โทรชัดสัญญาณแรงเหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ด้านความทนทานโนเกียยังคงไม่ทำให้ผิดหวังตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้ทนต่อการตกกระแทก การใช้งานหนักและสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบันเหมาะมากสำหรับคนที่เบื่อสมาร์ทโฟนจอแตกง่าย หรืออยากได้มือถือที่ใช้งานจริงไม่ต้องถนอมมาก โนเกีย 1110 2026 ยังตอบโจทย์คนยุคใหม่ในอีกมุมหนึ่ง คือการช่วยลดการเสพติดหน้าจอไม่มีโซเชียลมีเดีย ไม่มีแจ้งเตือนรัวๆทำให้ผู้ใช้โฟกัสกับชีวิตจริงมากขึ้น เป็นโทรศัพท์ที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความเรียบง่าย ความสงบและการสื่อสารที่แท้จริง ในเรื่องราคาถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญโนเกีย 1110 รุ่นใหม่นี้มาในราคาที่เข้าถึงง่าย เหมาะสำหรับทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผู้สูงอายุคนทำงาน หรือซื้อเป็นเครื่องสำรองก็ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้ สรุปง่ายๆโนเกีย 1110 2026 คือการกลับมาอย่างสง่างามของโทรศัพท์ปุ่มกดระดับตำนาน ที่ยังคงจิตวิญญาณเดิมเอาไว้ครบถ้วน เพิ่มเติมด้วยความทนทานแบตเตอรี่สุดอึดและการเชื่อมต่อที่เหมาะกับยุคปัจจุบัน ใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์เรียบง่าย ใช้งานจริงไม่จุกจิกและไว้ใจได้โนเกีย 1110 เครื่องนี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง และนี่แหละครับเสน่ห์ของมือถือในตำนานที่ยังคงมีที่ยืนในปี 2026 อย่างภาคภูมิใจบนเวที Phone Mela